สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดสรงประภาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปกินร้านหลงญวนนะคะ เป็นข้าวเกรียบปากหม้อแบบสไตล์เวียดนาม
รับอะไรดีคะ
เอาต้นตำรับเป็นไข่ม้วนค่ะเอาสองอย่างนี้ก่อน
ไข่ม้วน ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะรับที่
ค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านหลงญวนค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูเมนูนะคะว่ามีอะไรกินบ้างวันนี้
โอ้ทำโวกน่าดู จัดไป อันนี้
ไม่ไหวแล้วฉัน
ไหนบอกได้แล้วครับ
ได้นะครับ อันนี้ปากหม้อต้นตำรับครับผม
หิว เย้
ซีฟู้ดเนาะ จิ้ม
ถ่ายรูป
อันนี้เป็นปากหม้อ
อุ้ย
ไข่ม้วนนะครับ
อ้ายไข่ม้วนค่ะคุณพี่
ครับ
อ่าเนี่ย
อร่อยนะครับ
ครับ
จริงขอบคุณค่ะ 안녕하세요
อ้าวน้อง
อินไซมาเซ <laughs> มาแล้ว
อ้าวน้องแจนแนะนำหน่อยมีอะไรบ้างครับ
ไข่ม้วนนะคะ แล้วก็เป็นปากหม้อค่ะ เป็นสามสตาร์ เย้ กินกัน หมดแล้ว ไม่ถึงสิบนาทีอ่ะ กินหมดแล้ว อร่อยมาก ไส้แน่นมาก น้ำจิ้มอร่อย สะอาดค่ะ
นี่จับได้เลยใช่ป่ะต้องล้างอะไรไหม
ป้ามีอะไรพูดกับ ลูกค้าเลยไหมครับ ชวนมา
ฝากด้วยนะคะ ร้านน้องใหม่หลงญวนนะคะก็จะมีอาหารประเภทอะไรนะคนเวียดนามนะคะใครยังไม่เคยลองกินก็มากินกันเยอะๆนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ